เหล่านี้เป็นต้นนะคะ เชื่อมความบอกเหตุเด็กๆขามันแปลว่าเพราะว่าค่ะ เชื่อมความบอกเหตุมันแปลว่าเพราะว่านะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีทำด้วยอันนี้ออกสอบบ่อยมาก เชื่อมความบอกเหตุกับเชื่อมความบอกผลนะนะ อันนี้แปลว่าเพราะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่า because since for as due to ประมาณนี้ เด็กคะแต่ว่าครั้งอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเราคุยกันไปว่ามี since กับ for อันนั้นน่ะแปลว่าเพราะว่าป่ะคะ since กับ for ที่เราเรียนกันแล้วนั่นแปลว่าเพราะว่าไหมไม่อันนั้นแปลว่าเป็นเวลากับตั้งอะไรคะ ตั้งแต่แต่ since กับ for สามารถแปลว่าเพราะว่าได้ด้วยนะ โอเคไหมคะ จดไปด้วยนะคะว่า since กับ for สามารถแปลว่าเพราะว่าได้ด้วยนะสองอันนี้แปลว่าเพราะว่าได้ด้วยนะคะนะคะมันแปลได้หลายอย่างนะคะหนึ่งในนั้นแปลว่าเพราะว่า เชื่อมความบอกผลนะคะจะแปลว่าดังนั้นค่ะลูกดังนั้นนะคะเชื่อมความบอกผลจะแปลว่าดังนั้นมีคำว่าอะไรบ้างมีมีใครบอกพี่ได้ไหมดังนั้น เช่น so เก่งมาก นอกจาก so ล่ะ there เลยนะ therefore ค่ะนะคะ hence ค่ะ thus ค่ะ ประมาณนี้ จดไปนะ ต่อค่ะ คราวนี้ไปที่เชื่อมความบอกตัวอย่างนี่ง่ายมาก ใครเดาได้คำว่าบอกตัวอย่างขึ้นต้นบอกตัวอย่างต้องพูดคำว่าอะไร เก่งมาก for example for example นะคะหรือ for instance for instance โอเคไหมประมาณนี้นะคะ แปลว่ายกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น โอเคนะ จริง ๆ มีอีกเยอะเลยนะ จริง ๆ มีอีกเยอะเลยนะ อันนี้เอาแค่แบบว่าอพอเป็นพิธีนะคะ หนูควรจะไปหาต่อยอดกันเอาเองนะคะ